จราจรนะคะ ตามวาระเนี่ยค่ะอันนี้ขอขอแต่ละฝ่ายชี้แจงตาม
ตามวาระการประชุมปกติเนื่องจากภาวะการแพร่ระบาดของโควิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะขออนุญาตบรรยายสรุป ครับอนุญาตนะครับตามภาพฉายนะครับเริ่มตั้งแต่ พัทยาเราเนี่ยนะครับเราได้รับเราเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการเที่ยวจากนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับแล้วโควิดเนี่ยมันแพร่ระบาดเริ่มต้นที่ในประเทศจีนอย่างที่เราตั้งแต่ก่อนที่รัฐบาลจะประกาศพรกฉุกเฉินอีกนะครับพัทยาเนี่ยนะครับสภ.เมืองพัทยาเนี่ยเราก็เอ่อ alert ก่อนแล้วนะครับเพราะว่าพื้นที่เราไม่เหมือนที่อื่นจริงๆนะครับถึงเราถึงได้รับการ เป็นอะไรไม่ได้นะครับก็เลยจะขออนุญาตนะครับเริ่มตั้งแต่ มันมีการแพร่ระบาด ชัดเจนมากๆช่วงปลายปีว่าตอนหลังนี่ก็มีผลการวิจัยอะไรออกมานะครับแต่ แต่มันก็มีความจำเป็นที่ต้องทางสาธารณสุขถึงบอกว่ามันอาจมันอาจจะไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับแต่ตอนนั้นก็เรียนว่าด้วยความตั้งใจ นะครับแล้วก็ผมก็ใช้งบส่วนตัวเลยนะครับติดรีบติดตั้งให้ก่อนเพื่อประโยชน์สูงสุดกับกับข้าราชการตำรวจและก็พี่น้องประชาชนครับแล้วก็คิดว่าเป็นประโยชน์นะครับอะไรที่คิดว่าทำแล้วดีเราทำก่อนเลยรอไม่ได้นะครับ มีทำเอ่อ แผงกั้นนะครับเป็นกระจกใสนะครับกรอบอลูมิเนียมอย่างดีนะครับเราจะไม่ใช้อะไรนะฮะท่อเอสลอนขึงพลาสติกบางๆนะครับพ่นให้เราเป็นพ่นใหญ่มาตลอดนะครับตอนนั้นก็อย่างที่เรียนนะครับตอนหลังๆก็บอกพ่นไม่ช่วยอะไรแต่ตอนนั้นมันเราอะไรทำได้จากระบบการประชุมทางไกลนี่เป็นเหตุผลที่ที่ผ่านมาสามสามเท่าไหร่กี่เดือนแล้วพี่พี่พี่ทอนปิด สถานบริการเริ่มไป นะครับท่านประธานและทราบดีได้รับผลกระทบแน่ๆลงไปเยอะ นะครับคนตกงานครับ นะครับคนตกงานนะครับจากการศึกษาเนี่ยเมื่อไหร่ ใช้อาวุธสงครามอาก้าปล้น ใช่ไหมพี่เบียร์ธนาคารร้านทองนะฝาก นะครับนะครับนี่คือมาตรการที่เราทำกัน นะครับนะครับใช้ระบบค่าจ้างเหมารวมค่าติดตั้งไปติดร้านทองทุกร้านทุกแห่ง นะครับแล้วก็จับร้านไหน นะครับสภ.เมืองพัทยาทำ นะครับตั้งแต่การประชุมครั้งก่อนนะที่ผมบรรยายสรุปเรื่องเราทำเรื่องการใส่ตัวการท่านประธานบอกเอ้ยผู้กำกับเปียกลองเบียร์ลองจีสารวัตรต่อไม่ทำอะไรกันเลยไม่ใช่นะครับเลย